อยู่ในมหาลัยน้องเรียนอยู่นะครับน้องน้องมีสอบนะครับแต่ก็ขอบคุณพู่กันที่แบบรับสายพี่ดิวนะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ คือยิ่งได้คุยยิ่งยิ่งยิ่งหลงหลงแบบหลงรักอ่ะนิสัยดีมากนะครับเป็นคนที่นิสัยดีมากนะครับไม่ใช่แค่พู่กันนะแต่ปอเนี่ย ปอเนี่ยแม่แม่ของปอเล่าให้ให้พี่ดิวฟังว่าแบบว่าตอนเด็กๆเขาต้องทำอะไรก็อยู่ในคลิปคลิปที่ผ่านๆมานะครับแล้วเงินที่ดิวเอาไปช่วยเหลือนะครับดิวบอกก่อนว่าที่รักตัดไปเลยเรื่องเงินมันจะกี่บาทเท่าไหร่อะไรก็ตามแต่ตอนนี้ใจพี่อ่ะพี่ตัวพี่ไปแล้ว ลูกค้าแฟนคลับไม่ต้องไปดูยอดหรืออะไรต่างๆนะเอาแค่ว่าวันนี้ คนคนหนึ่งที่มันอยู่ในโลกใบนี้ คือดิวอ่ะอยากทำบุญอย่างหนึ่งคืออยากทำบุญกับเรื่องความรัก เราอยากสมหวังเรื่องความรักอย่างหนึ่งคืออยากให้คนทั้งประเทศเนี่ยหันมารักกันเอ็นดูกันแล้วก็ support กันแล้วประเด็นก็คือว่าที่คุณแม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินน่ะทุกคนอันนี้ดิวบอกเลยนะคุณพ่อเขาอ่ะ ไม่ต้องไปด่าคุณพ่อไม่ต้องไปอะไรใครหรอกครับน้องดิวบอกเลยว่าวันนี้ให้ทุกคนน่ะ รู้สึกว่า พู่กันน่ะเขาก็รักพ่อเขาแหละเอาพูดตรงๆใครจะไม่รักพ่อถ้าเป็นดิวอ่ะต่อให้พ่อดิวเลวสักแค่ไหนพ่อดิวไม่ดีสักแค่ไหนหรืออาจจะเป็นคนดีสักแค่ไหนสุดท้ายดิวก็ต้องรักพ่อ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะพ่อพู่กันบางทีอ่ะ พู่กันน้องพู่กันเขารักพ่อเขามากเลยนะ
ใช่
เขารักพ่อเขามาก เขายังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะใช้หนี้ให้พ่อ ที่ไปยืมอ่าไปแบบเป็นหนี้เรื่องสินสอดอ่ะก็คือคุณแม่ของน้องปอไปยืมเงินอ่ะ ก็คือเขายืนยันว่าส่วนหนี้สินก็ยัง คงเดิมก็คือแบบว่าเขาจะค่อยๆหาใช้แต่อย่างน้อยๆอ่ะ เงินที่พี่ดิวเอาไปปลดทุกพันธนาการของแม่อย่างน้อยๆอ่ะแม่ท่านได้นอนหลับทุกคน ถูกไหมล่ะคุณแม่ก็ทุกข์ใจ แต่คุณแม่ก็รักพู่กันมาก
อืม
คุยในสายคุณแม่ก็รักพู่กันมากคุณแม่บอกว่าถ้าไม่รักพู่กันจะส่งพู่กันเรียนขนาดนั้นหรอ
ใช่
ส่งพู่กันเรียนไปเป็น feel แบบว่าแบบ support ทุกอย่าง ล่าสุดก็เป็นเป็นใบ อะไรนะช่วยเหลือน้องอีกไปประมาณหมื่นสองอ่ะอืมดิวได้ข่าวไว้ว่ามานะครับว่าพี่หนุ่มก็ช่วยไปนะพี่หนุ่มกรรชัยก็ช่วยนะครับ น่าจะประมาณ สี่หมื่น บาทนี่แหละดิวเห็นพี่หนุ่มช่วยอยู่นะทุกคนอันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยฝากไปถึงรายการโหนกระแสด้วยนะครับขอบคุณที่ตีแผ่เรื่องราว เรื่องราวของชีวิตนะครับแต่อันนี้คือมัน move on ไม่ได้ทุกคนคือถ้าดิวได้ทำวันนี้ดิวจะ move on ได้
อืม
ถ้าดิวไม่ได้ทำดิวจะ move on แบบ ไม่ได้อะในเมื่อเราเราดิวได้รับความศรัทธามาจากแฟนคลับ ดิวได้รับการสนับสนุนมาจากลูกค้าลูกค้าซื้อลูกค้าอุดหนุน support ดิวเยอะมากจนตั้งแต่วันที่ดิวเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรจนวันนี้ดิวประสบความสำเร็จวันนี้ถ้าดิวมีตรงนี้แล้วอ่ะ ดิวจะลืมคนอื่นได้ยังไงดิวจะลืมคนที่เขาแบบจมน้ำอ่ะได้ยังไงดิวต้องดึงเขาขึ้นมาขึ้นมาจากน้ำให้ได้ ที่รักมันไม่ได้ โหใช่ใช่แม่ดีมากใบประกอบวิชาชีพครูขอบคุณมากแล้วแม่คือแบบคำที่ดิวมานะคุณแม่บอกว่าสัจจวาจาเป็นสิ่งที่แบบ แฟนคลับเข้าใจ feel ไหมสัจจวาจาถ้าเป็นดิวพูดแล้วดิวก็จะไม่คืนคำดิวก็จะต้องทำให้มันได้อะแฟนคลับสัจจวาจาดิวเป็นเจ้านายคนทุกวันนี้ดิวก็เข้าใจคำนี้เพราะฉะนั้นดิวบอกเลยนะดิวขอยกย่องให้คุณแม่น้องปอเป็นคุณแม่ที่ดีเด่นคนหนึ่งเลยขนาดลูกเขยยังรักอ่ะ รักมาก ถ้าเขาไม่รักลูกเขยเขาไม่ทำขนาดนั้นเขารักพู่กันมากทุกคนฝากกดแชร์ครับแม่กดแชร์เลยครับคนไหนที่ติดตามคลิปนี้กดแชร์ไปเพื่อให้ได้เจอเพจจริงน้องดิวนะครับ กดแชร์นะแฟนคลับเพราะว่า ถ้าลูกค้ากดแชร์ไปหรือแฟนคลับกดแชร์ไปอ่ะ อันเนี้ยเวลาที่ดิวลงคลิปต่อจากเนี้ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทุกคน โอ้โหไม่ไม่รู้ว่าภาพเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นยังไงแต่รู้ว่า มันจะเป็นสิ่งที่มันใจ fulfill มากคนทั้งประเทศรอชม ใครรอชมพิมพ์รอชมครับ ใครรอชมพิมพ์รอชมตอนนี้ดิวไลฟ์สดเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องไปเติมความสุขให้กันและกัน พูดเลยนะนี่นี่พูดตรงๆนะ ขอนะถ้าปอกับพู่กันกลับมารักกันขอจัดงานแต่งให้อีกหนึ่งแมตช์ ขอจัดงานแต่งให้สีสวย ให้สมฐานะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่รักแห่งปีที่ ความจนมันพาความรักไปจากเราอ่ะ มันไม่ได้ ไม่ได้หนูกินพริก กันหนูมีเกลือหนูกินเกลือด้วยกันอ่ะพู่กัน ปอ หนูลุยมาด้วยกันขนาดเนี้ย ขนาดหนูไปออกรายการโหนกระแสหนูยังร้องไห้หากันน่ะถ้าหนูเดินข้ามโต๊ะไปได้หนูคงกอดกันแล้วแหละ แต่พี่เข้าใจปออย่างหนึ่งคือปอเป็นคนรักแม่แล้วเวลาแม่ทุกข์อ่ะหนูก็ทุกข์ด้วย feel feel นั้นเลยพี่ดูออกแล้วที่สำคัญคืออย่างน้องน้องผู้ชายเนี่ยก็ไม่อยาก ว่าแบกความทุกข์เขารักหนูมากปอเขารักเธอปอเขารักหนูสุดๆพี่อะ บอกเลยนะ story ความรักเนี่ย พี่ต้องแบบไม่ได้พี่ต้องไปฝากแฟนคลับเป็นกำลังใจให้น้องดิวด้วยนะคะฝากแฟนคลับเป็นกำลังใจแล้วย้ำคำหนึ่งนะคะว่า ไม่ต้อง support อะไรดิวดิวขออะไรรู้ไหมดิวขอกดแชร์ให้ดิวก็พอ ขอให้กำลังใจพิมพ์เรื่องราวดีๆก็พอดิวขอแค่นั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับดิวได้มามาก มากมายเหลือเกินจากประชาชนพี่น้องจากลูกค้าที่รักดิวมาโดยตลอดที่สุดของหัวใจดิวได้มากมากเหลือเกินตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดนี้แต่วันนี้พอดิวมีแล้วเงินของลูกค้าทุกบาททุกสตางค์ที่เคย อุดหนุนที่ ซื้อของที่เคยทำให้ คุณดิวน้องดิวคนนี้เป็นคุณดิวธีรภัทรในวันนี้ ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีรอยยิ้มจากการดูคลิปวิดีโอน้องดิวอ่ะดิวขอให้แฟนคลับนะครับขอให้แฟนคลับกดแชร์คลิปนี้ออกไปอย่างน้อยๆมันเป็นเรื่องราวดีๆที่มันจะ fulfill ใครหลายๆคนบางคนที่กำลังท้อ บางคนที่กำลังทุกข์ใจคนที่ไม่รู้จักคุณนี่แหละ คนที่ไม่เคยรู้จักกันนี่แหละเขายังมองความดีที่คุณทำอยู่มันที่สุดพี่รับไม่ได้ถ้าวันนี้พี่มีเงินอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะพี่จะนั่งนั่งอยู่ไม่ได้ พี่จะแบบ โหมันมันไม่ได้อ่ะแฟนคลับคือใครจะได้ก็ได้นะแต่พี่ไม่ได้ถ้าพี่มีเงินกองอยู่ตรงหน้าแล้วพี่สามารถใช้หนี้ให้เขาได้แล้วอ่ะ พี่สามารถใช้หนี้ให้เขาแล้วพี่ใช้ชีวิตแบบสุขสบายอ่ะทุกวันนี้พี่จะพี่จะไปแล้วพี่ไปแล้วแล้วพี่มาแล้วตอนนี้พี่อยู่พี่อยู่บนถนน ตรงนี้แล้วทุกคนขอบคุณมากเลยทุกคนฝากกดแชร์ใครกดแชร์นะครับขอบุญกุศลนี้แผ่ สาร ขอให้ทุกหมู่มารจงแพ้พ่ายขอให้ทุกอย่างจงราบรื่นและปลอดภัยขอให้ทุกคนสมหวังดั่งใจหมายปอง อันนี้คือออกมาจากจิตใจ